ทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไป เรื่องในนี้ก็จะเป็นเรื่องนะคะลอยกระทง ที่ มีความหลอนนั่นเองนะคือมันหลอนยังไงนะ ก็คือมันหลอนก็คือ ผีจะมีผีมานะทุกคนต้องลุ้นนะว่าจะเป็นผีอะไรนั้น เราไปบ้านของสองพี่น้องกันก่อนเลย <coughs> เฮ้ยแต่งหน้าเสร็จยังเนี่ยแต่งเสร็จแล้วป้าไปเปลี่ยนชุดกัน แต่ฉันว่านะ เฮ้ยเสื้อไม่มีเลยอะ โหอะไรเนี่ยเราต้องไปข้างล่างไปก่อนนะ <coughs> เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอะ เอาอันนี้ไม่วางไว้ตรงนี้ก่อนสิ ไอ้ตกไม่วางไว้ตรงนี้ไอ้วางไม่ได้ นี่ฉันจะแต่งตัวนะมันคืออะไรอ่ะที่เขามาไง ว้าวกระเป๋าสวยจังเลย <coughs> ไปกันป่ะ แต่เราลืมชุดหรือเปล่านะ แต่ฉันจะใส่เป็นชุดนี้ไปลอยกระทงแล้วฉันใส่เป็นกล่องนี้นะเธอเปิดเลยว้าวชุดสวยมาก ฉันมีโน้ตบุ๊กด้วยแหละ แต่ฉันขอแต่งตัวก่อนล่ะได้เลย ฉันจะคิดว่าฉันจะใส่เป็นกระโปรงอันนี้ดีไหมนะ แล้วก็เสื้อมันดูเข้าไหมนะหรือฉันจะใส่เป็นกางเกง ขายาวนี่เข้าไหมล่ะเข้าเลยแหละ นั่นของฉันว้าวฉันมีโทรไอแพดฉันมีโทรศัพท์ด้วยนะ ว้าวสนุกมากเลยแหละไอ้ ฉันไม่รู้เลยอ่ะ ว้าวชุดอันนี้สวยมากฉันจะใส่ชุดอันนี้แหละเธอว่าไงล่ะ โหเหมาะสำหรับเธอมากเลยอ่ะทำไมเธอสวยอย่างนี้ เฮ้ยงั้นเราไปงานกันก่อนเลยไหมเดี๋ยวเราฉันเก็บของก่อนเธอเก็บของไปด้วยนะ เออฉันลืมไปกล่องฉันอยู่ข้างบนกล่องฉันก็อยู่ข้างบนน่ะ <coughs> เฮ้ย ยังไงกล่องที่เราจะไปเดี๋ยวฉันถือไปให้ โอ้ยมันบังหน้าฉันไปหมดเลยอ่ะก็ไง เดี๋ยวฉันลงไปข้างล่างก่อนก็แล้วกันโอ้ยปิดหน้าปิดหน้า โอ้ยมันคืออะไรกันเนี่ย ของเนี่ยแหละเธอเอ้าเธอหายไปไหนเนี่ย ฉันอยู่นี่จ้าโอ้ นี่กล่องเครื่องบินของเธอเหรอเนี่ยเออใช่อ่ะฉันชอบสะสม นี่กล่องของฉัน ฉันเอาไปเล่นนมด้วยนะเนี่ยฉันได้มาจากการไขความลับล่ะ โอ้เท่ไหมเท่ไหม ฉันก็มีอันนี้ด้วยนะ แล้วฉันก็มีอันนี้อีก แล้วฉันก็มีอันนี้ด้วยสวยไหมล่ะแต่ฉันยังไม่ใส่หรอกนะ แล้วฉันก็มีอันนี้เอาไว้ตั้งถ่ายรูป ฉันจะสวยแล้ว <laughs> แต่ว่าแต่เฮ้ยมันกลางคืนเราไปบ้านกันก่อนไปนอนกัน มานอนกัน ฉันนอนแล้วนะที่ไปนอนสิอ่ะ เฮ้ยฉันมาส่งแค่นี้แหละ ฉันนี่ไงชุดของฉันนะฉันต้องใส่ไป แต่ค่อยไปดีกว่า ฉันลงไปแล้วจ้า ลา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 ว้าว ตอนนี้ชุดของเธอนี่น่าลืมไปเลย ว้าวชุดของเธอก็มีแต่ชุดน่ารัก เอาไว้ไงจ้าพวกเธอไม่ไปนอนกันหรอโอ้เธอฉันไม่นอนกันหรอเพราะฉันเล่นแต่เกม เฮ้ยติดเกมกันจริงๆเลย เอาฉันเอาของเก็บไป ค่ะ โอ้เอาไว้เนี่ยแหละเนาะ ตรงนี้บ้านเขาเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นตู้อันนี้แทนเนาะปกติอันนี้ก็จะไปอยู่ในนั้นว้าวเทียนเอาไว้ตกแต่งบ้าน บ้านตอนนี้คือสวยมาก ว้าว ฉันชอบบ้านหลังนี้มากเลยนะเธอว่าชอบไหมล่ะ นั้นเจอกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ เอกเอกเอก เตรียมของเสร็จแล้วป่ะไปกัน เอ๊ะแต่ฉันไม่มีชุดไปเปลี่ยนเนี่ยฉันต้องไปเตรียมให้เธอด้วย อันนี้ชุดของเธอ อันนี้ชุดฉัน อันนี้ผมของเธอนี่นาอันนี้ของใคร อันนี้ของฉัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของฉัน ชื่อของอันนี้นี่ไง ชื่อกับกระโปรงอันนี้ไม่ใช่นะนี่ไงมากับกางเกงอะไรก็ ฉันจะใส่ไปด้วยแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วแล้วฉันก็จะเดินทางไปแล้วป่ะเธอต้องรีบขึ้นสนามบินนะไม่ทัน จริงด้วย ไปสนามบินกัน เอ้ย เฮ้ยเหนื่อยทางขึ้นไปสนามบิน ทำไมว่าเราขึ้นติดกันงานงานแต่เนี่ย ไอ้ ไป รีบไป สนามบินอยู่ชั้น3นะที่ฉันจำได้ชั้น4เอากระเป๋าไปเก็บก่อนอ๋อจริงด้วย เดี๋ยวเราอยู่ชั้น4แล้วนี่ลืมไป กระเป๋าเก็บตรงนี้ไงนี่ เอาวางเลย แต่มันก็จะตามสายพานไปเองแหละไปกัน ลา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  ไปชั้น3นะ ได้เลยจ้าจัดไป โอ้แถวนี้เขาเป็นร้านกางเกงบลอสกันเหรอเนี่ยมีแต่กางเกงยีนเนี่ย ขาสั้นเธอด้วยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god มากมาก ไปกันเร็ว เฮ้ยคนนั้นก็เล่นแต่เกมอ่ะอะไรเนี่ย เอ้าสวัสดีจ้าคุณลูกค้ามีตั๋วมาไหมคะ พวกหนูเป็น VI นี่ไงคะพวกหนูเป็น VIP ค่ะนี่ไม่เชื่อก็ดูภาชนะสิคะโอ้เชื่อแล้วค่ะที่นั่ง VIP เดี๋ยวทางเราจะจัดให้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเชิญเข้าไปได้เลยค่ะ ไปเร็ว อ๋อฉันนั่งตรงไหนอ่ะฉันนั่งตรงนี้แหละมีคนจองแล้วนะ เอากระเป๋าเก็บข้างบนก่อนสิ ใช่ก็ต้องเอากระเป๋าเก็บข้างบนก่อนนะฉัน ได้สบายเลยนะคะทางเราไม่ว่า ค่ะ เธอเอากระเป๋าเก็บข้างบนก่อนสิได้จ้ะ อ้าวกระเป๋าเก็บไม่ได้เอ้ยอะไร เดี๋ยวฉันนั่งลงก่อน มีอะไรหรือเกิทางนี้คนจองแล้วอ๋อโอเคค่ะฉันขอเปลี่ยนที่นั่งใหม่ ใช่ค่ะพวกเราขอเปลี่ยนที่นั่งใหม่เป็นที่นั่ง VIP สิคะ เครื่องบินเดินแล้วโอ๊ยโอ๊ยจะมารถมา โอ๊ยไปแล้วโอ๊ยปวดหัวปวดหัว ทางนู้นนี่ค่ะ VIP ทางนี้ไม่ใช่ VIP ค่ะคุณลูกค้าสับสนอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ sorry ค่ะพอดีทางเราสับสนนิดหน่อย จ้าขอบคุณไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทางเราขอรัดเข็มขัดไปเลยนะคะ ทางนี้ใกล้ถึงสถานีแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วแค่นี้ จริงด้วยจริงด้วย เอ๊ะแต่ทำไมมันดูมืดจังเลยอ่ะ เอ๊ะแต่เราเปิดไฟแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยไปกันไปกัน เอ้ย นี่ไม่กระเป๋าเรานี่นาใช่ กระเป๋าฉันว่าละกระเป๋าฉันหายไปไหน ไปแล้ว เอ๊ะไม่มีกระเป๋าของนางเราเลยอะ ทำไงล่ะ เราก็ต้องไปยื่นขอกลับไปที่นู่นไง จริงด้วยนั้นเจอกัน EP หน้านะทุกคน